สวัสดีชาวราศีสิงห์และคณาสิงห์นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปส่องความรักนะ เรามาดูว่าในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ในเรื่องของความรักชาวราศีสิงห์จะเป็นพลังงานแบบไหน มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็แนวโน้มเป็นยังไง ส่วนคนรักของเรานะคะ เขาคิดอะไรอยู่ เขาจริงจังจริงใจกับเราหรือเปล่านะคะ เขาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะมาส่องถึงเขาด้วยนะ สำหรับราศีสิงห์นะคะ ก็คือจะเป็นผู้ที่เกิดแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนั่นเองนะคะ การแบ่งวันที่เป็นการแบ่งแบบศาสตร์ตะวันตกนะ ซึ่งไม่ตรงกับของไทยนะคะ เพราะว่าแต่ละช่องแบ่งวันที่ไม่เหมือนกัน บางช่องก็แบ่งตามโหราศาสตร์ไทย บางช่องก็แบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนั่นเองนะคะ พลังงานไพ่ก็เป็นโดยรวมๆนะ ตรงกับคุณบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ บางท่านอาจจะไม่ตรงเลยก็มีนะคะ ก็ต้องชมเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางนะคะ ตรงไหนดีก็เก็บเอาไปเป็นกำลังใจนะคะ ตรงไหนที่เป็นพลังงานด้านลบๆหน่อยก็ขอให้คุณเอาไปเป็นข้อระมัดระวัง ป้องกันที่จะให้เสียหายกับคู่รักกับความรักของเราให้น้อยที่สุดประมาณนั้นนะคะ และคณาราศีดูได้นะคะ เอาล่ะ ไพ่หลักของ คุณนะคะ ชาวราศีสิงห์ เป็นไพ่ The Fool นะ The Fool ใบนี้หมายความว่า เอ่อ ไม่มีอะไรแน่นอน นะคะ ความรักที่ยังไม่มั่นคงสักเท่าไหร่นักด้วยนะคะ เหมือนกับว่าคุณและคู่รักของคุณตอนนี้เป็นอิสระต่อกัน หมายความว่าอิสระทางด้านความคิด หรือ แบบ ไม่สนใจกันสักเท่าไหร่อะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ หรือไม่อยากจะสนใจก็ได้นะคะ เพราะว่า เป็นสิบดาบนะคะ ชาวราศีสิงห์ กระอักเลือดกันเลยทีเดียว เกิดอะไรขึ้นนะคะ เขาใช้ดาบใช้อาวุธของเขาทำร้ายคุณนะคะ อาจจะเป็น คำพูดที่รุนแรง คำพูดที่เชื่อนเฉือน หรือการกระทำของเขาก็ได้ที่ทำให้ชาวราศีสิงห์คุณโอ้โหนะคะ แอ่งแมงเลยนะคะ เจ็บมากๆเลยกับการกระทำของเขาจากคำพูดของเขา นะคะ ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงเลยทีเดียว ทีนี้นะคะ ด้วยหัวใจของเขารู้สึกว่าอกหักอยู่ตลอดเวลาประมาณนั้นนะคะ เหมือนเขาถูกแทงข้างหลัง ถูกทรยศ หรือเอ่อถูกมีดที่แหลมๆทิ่มมาทิ่มมา ที่ตรงกลางใจของเขานะคะ เขาเจ็บปวดมากเลย เขารู้สึกอกหัก จนในบางครั้งเขาไม่อยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้แล้ว อยากจะตัดคุณออกไปจากวงจรชีวิตเขา แต่ก็ตัดไม่ได้ นะคะ อาจจะ ยังไงดีล่ะ ด้วยความคิดถึง ด้วยความรักที่เขายังมีต่อคุณอยู่นั่นเอง ทำให้เขาไม่สามารถที่จะลืมหรือตัดคุณได้นะคะ เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ รักก็รักฝังใจ เจ็บก็เจ็บฝังใจนะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ในบางกรณีนะคะ เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม ไม่ได้รับความยุติธรรม เขาต้องการความเป็นธรรมนะคะ ชาวราศีสิงห์ จะเป็น คุณรู้สึกถูกเอาเปรียบจากคนรักนะคะ ประมาณนั้น หรือเป็นในเรื่องของความชัดเจนก็ได้ จะเอายังไงก็พูดก็บอกมา ถ้าไม่พูดฉันจะไปแล้วนะ อะไรประมาณนั้นก็มีด้วยนะคะ ในเรื่องของสถานะ นะ คือเขาทำกับคุณเหมือนไม่มีค่าไหม คุณรู้สึกแบบนั้นก็มีนะสำหรับบางท่านนะ เหมือนเขาไม่ได้จริงจัง เหมือนเขาไม่ได้จริงใจ เหมือนเหมือนเขาหล่อแหละ ประมาณนั้นแหละ อืม คนรักของคุณเขาไม่ใช่คนโรแมนติกนะ ตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่าออกแนวดุๆ ออกแนว หัวรุนแรงไหมนะคะ เป็นทหารตำรวจก็ได้นะ เขาค่อนข้างที่จะ หน้าบูดๆก็มีด้วย พลังงานความหน้าบูดมาแรงมาก สำหรับอาจจะเป็นคุณหรือเป็นคู่รักก็ได้นะคะ คือทีเนี้ยชาวราศีสิงห์นะคะ คุณก็เจ็บอยู่ แต่ก็คิดถึงเขา คิดถึงคนที่เป็นอดีต หรือว่าคิดถึงตอนที่ใหม่ๆทำไมไม่เป็นแบบนี้ อะไรทำนองนั้น คิดถึงตอนที่จีบกันใหม่ๆค่ะ เขาดีมากเหลือเกิน ทำให้หัวใจของคุณชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะคะ ก็มีด้วย แล้วทีเนี้ยทำไมทุกวันนี้ถึงเป็นแบบนี้ ทำไมทุกวันนี้ เอ่อ ไม่มีความโรแมนติกเลย ไม่น่ารักเลยนะคะ หรือ ไม่ได้สนใจคุณเลยเหมือนเมื่อก่อน เป็นการเอาตัวเองเข้าไปเปรียบเทียบกับอดีตนะคะ สำหรับในบางกรณีนะ ก็ อดีตที่เป็นตัวบุคคลเลยนะคะ ที่เข้ามา หรือว่าชาวราศีสิงห์ คุณยังไม่ลืมคนที่เป็นคนรักเก่า คนที่เป็นอดีต ยังตามมาวนเวียน ยังตามมามาหลอกหลอนนะคะ หรือเขายังคอยวนเวียนกับคุณอยู่ก็ได้ อาจจะเป็นในเรื่องของการเงิน เรื่องของสิ่งที่เขาต้องการประโยชน์จากคุณก็มีสำหรับบางท่านนะ หรือต้องการที่จะง้อคุณอยู่ ก็ได้ด้วยนะคะ เอ่อ ยังไงชาวราศีสิงห์ กับคนรักเก่าเนี่ย จบไปแล้วแต่ยังไม่ขาดจริงๆนะคะ ยัง เหมือนเขากับคุณยังต้องเจอกันนะคะ แต่เป็นการเจอกันที่ฉะกันไง ไม่ดีนะคะ ทำใส่กันประชดประชันกันด้วย นะ เดี๋ยวถามเรื่องคนรักเก่านิดนึงนะคะ หรือว่าคนรักเก่าของใครเข้ามาสร้างความร้าวฉานให้กับคู่รักของเราหรือเปล่านะคะ อันนี้ ก็แล้วแต่ แต่ละคู่นะที่จะเจอนะคะ อ่ะ คนรักเก่ายังไงเอ่ย เขาเข้ามาเนี่ยต้องการอะไรนะคะ เป็นในเรื่องของการเงิน จริงๆด้วย ไพ่เงินขึ้นมา ทะเลาะกันเรื่องเงินนะคะ ก็มีนะสำหรับบางท่านเรื่องครอบครัวเรื่องเงินที่จะไปจุนเจือเกี่ยวกับลูกเขาเกี่ยวกับนั่นแหละภาระที่เขารับผิดชอบนะคะ คือเขาคิดว่าเขาไม่พอใช้เขาก็เลยอยากจะให้คุณช่วยดูแลเขาด้วยแต่ทีเนี้ยความไม่ยอมก็เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ เขาไม่โอเคมากๆชาวราศีสิงห์อันนี้ขวัญไม่รู้นะว่าใครเป็นผู้กระทำหรือเป็นผู้ถูกกระทำนะคะแต่ความ ยุติธรรมความถูกต้องเขาก็ต้องการที่จะได้เหมือนกันนะคะเขาเสียใจกับการกระทำของใครสักคนหนึ่งมากๆนะคะเสียความรู้สึกด้วยแล้วก็ทะเลาะกันเรื่องนี้ไม่จบไม่สิ้นสักทีทำนองนั้น ให้ความเป็นธรรมกับเขานะคะเนี่ยเขาต้องการการที่ การดูแลนะในเรื่องของการ support ในเรื่องของการเงินนะคะประมาณนั้นรู้สึกว่าเขาจะไม่ค่อยพอใช้เพราะว่าเขามี เด็กๆมีลูกๆที่จะต้องดูแลทำนองนั้นนะคะอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ก็ได้นะ เพราะว่าไพ่อาจจะสลับกันประมาณนี้เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูในเรื่องของ คนรักของคุณนะคะอาการแย่แย่แย่มากไปต่างจากคุณเลย ต่างคนต่างแย่เลยทีเนี้ยคุณก็สิบดาบเขาก็สิบดาบ เกิดอะไรขึ้นชาวราศีสิงห์มีการทำร้าย จิตใจกัน มีการทำร้ายความรู้สึกหรือแม้แต่ เป็นการกระแทกอารมณ์ก็มีบางท่านก็ถึงขั้นลงไม้ลงมือก็ด้วยนะคะ แล้วแต่ บางคู่นะแล้วแต่บางพลังงานนะคะที่จะเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะ ใจร้อนนะคะช่วงนี้ คือ ในบางกรณีนะคู่รักของคุณเขาต้องการที่จะ อยากจะเป็นโสดแล้วอะค่ะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว มีแต่ปัญหา ที่อยู่เนี่ยเพราะรักคุณนะ ที่เป็นแบบเนี้ยที่ยัง ที่ยังไม่ตัดคุณนะเพราะเขายังคิดถึง คนรักที่ ความรักที่เคยหอมหวานประมาณนั้นนะคะ ยังไม่ลืม เขาจริงจังกับคุณมากๆเลยอะค่ะ ถ้าคุณคุยกับเขานะถ้าคุณเจรจาหรือเอ่อ เคลียร์ปัญหาแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เขามีแนวโน้มว่าจะยอม ยอมประมาณแบบว่า ลืมเรื่องเก่าแล้วก็กลับมาเริ่มต้นความรัก กันใหม่อีกครั้งหนึ่งประมาณนั้นแต่ต้องผ่านการขอโทษผ่านการเคลียร์กันแล้วก็มีคำมั่นสัญญามีข้อตกลงซึ่งกันและกันนะคะเขาถึงจะเอ่อ กลับมาดีขึ้นหรือมั่นใจในตัวคุณมากยิ่งขึ้นประมาณนั้นตอนนี้เขาอยู่ในช่วงของออกแนวโรคซึมเศร้า วิตกกังวลคิดมาก เซนซิทีฟ นอนร้องไห้ก็มีสำหรับบางท่าน เขาต้องการที่อยากจะออกไปจากตรงนี้ เขาอดทนมากๆเลยค่ะ และเขาต้องการที่จะได้รับความเป็นธรรม ต้องการที่จะให้ ใครสักคนหนึ่งเข้ามาเคลียร์ปัญหาได้แล้ว นะคะ เขาต้องการเคลียร์กับคนเก่าที่เป็นอดีตก็ยังตามมาอยู่เคลียร์กันคุยกันจะเอายังไงนะคะ จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้จะเลือกเขาหรือว่าจะเลือกใครก็ว่ากันมา อันนี้เขาพร้อมที่จะเจรจานะคะ พร้อมที่จะ เคลียร์ปัญหากัน ไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายอยู่หรือฝ่ายไปก็ว่ากันนะคะ เนาะ สำหรับในบางท่านนะคะ จะมียังไงล่ะ จะมีใครสักคนหนึ่งที่ไม่ยอมพูดเอ่ยปากหรือปริปากอะไรสักทีว่าจะเอายังไงต่อไปนี่ไงเป็นความกดดันของเขา นะ ชาวราศีสิงห์หรือชาวสองก็ตามนะคะ คนที่คุณดิวนะมีชาวราศีกันย์ราศีมีนนะคะ ทหารตำรวจก็มาด้วยนะ แล้วก็จะมี ชาวราศีธนูนะคะ กรกฎก็มาด้วยธาตุน้ำเด่นนะช่วงนี้ อืม ตอนนี้นะเขาก็ยังมองคุณเป็นคนที่ที่ตรงใจของเขาอยู่ เป็นคนที่ใช่อยู่ แต่ก็มีบางอย่างที่เขาไม่โอเคอยู่ในนี้ด้วยเช่นกันนะคะ มา มาดูซิ ต่างชาติก็มาด้วยนะคะ สำหรับบางท่านก็ชาวกรกฎเนาะ ชาวต่างชาติ เหมือนมี มีเรื่องกัน มีปัญหากันที่ เอ่อ มาจากอดีตแล้วไม่ได้รับการแก้ไข ไม่ ไม่ได้รับการเคลียร์สักทีไง ประมาณนั้น อ่า พฤศจิกายนนี้นะคะ จะเป็นยังไงนะคะ คุณและคนรักของคุณจะได้มีการเคลียร์ปม เคลียร์ปัญหากันหรือเปล่า อ่า ดูเชิงกันไปๆมาๆ ไม่ได้คุยกัน คุยกันก็ไม่เข้าใจนะคะ เหมือนความคิดเห็นไม่ลงตัวกัน คุยกันไม่ได้ ใครสักคนนึงก็ทิฐิมากเหลือเกิน ดื้อเหลือเกิน เอาแต่ใจตัวเองไม่ยอมฟังเหตุผล แม่หมอใส่อารมณ์เกินไปหรือเปล่าเนี่ย อืม จริงๆนะคะ เขาไม่ยอมคุย ไม่ยอมเคลียร์เลยอะ ไม่ยอมพูด ไม่ยอมปริปาก พอจะคุยก็นิ่ง พอจะเคลียร์ก็นิ่ง ทำนองนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนพฤศจิกายนก็ยังคุยกันไม่รู้เรื่องอีกต่อไป นะคะ เห็นไหม ยังไม่รู้เรื่องนะคะ ยังแก้ไขอะไรยังไม่ได้เลย เป็นเหมือนเดิม เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะถามวิธีแก้ไขดีกว่า ขอไพ่วิธีแก้ไขนะคะ กับความสัมพันธ์ที่เป็นแบบนี้นะคะ จะเอายังไงก็ไม่ ไม่เคลียร์กัน ไม่ตกลงกัน หรือ เอ่อ ไม่สะสางสักทีนะคะ จะสะสางได้ไหม คนเก่าก็ยังเข้ามา ยังเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะยังไง ยังไม่แน่ชัด ยังไม่แน่ใจประมาณนั้นนะคะ ยังมีหลายๆสิ่งหลายอย่างที่ต้องคิด ยังมีเรื่อง เอ่อ เรื่องลูกไหม แล้วก็เรื่องการดูแล เรื่องการอยู่การกินหลายๆอย่าง ปัจจัยจิปาถะนะคะ ที่เกิดขึ้น คือขอเวลาตรึกตรอง ขอเวลาไตร่ตรองนะคะ สำหรับท่านที่เจอพลังงานแบบนี้ เขายังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอายังไงต่ออ่ะ สำหรับท่านที่นะคะ เป็นในเรื่องของคนรักเก่าที่ยังเข้ามาวนเวียนอยู่นะคะ เป็นยังไงบ้างคนรักเก่าของคุณเหมือนกับว่าการเข้ามาวนเวียนของเขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่อะค่ะ ประมาณนั้น อยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ แต่ก็ เอ๊ะ ยังไง อยากจะกลับเริ่มต้นใหม่ แต่ทำไมเธอนิ่งจัง หรือว่าทำสมาธิก่อนเหรอ นะ อยากจะให้ทุกอย่างดีขึ้น แต่ก็ยังไม่จัดการอะไรสักที ได้แต่คิด คิด คิด คิดอยู่นั่นแหละนะคะ ไม่ลงมือทำ คิดไปก่อนในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะคะ หยุดนิ่งจริงๆ คิดจริงๆเลย ตัดสินใจไม่ได้นะคะ ลังเลเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์นี้ไปต่อหรือพอแค่นี้ หรือว่าจะเอายังไง จะเคลียร์ยังไงก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่มีอะไรที่เปลี่ยนนะคะ ในระยะนี้นั่นเองนะ เอาล่ะ สำหรับคลิปเรื่องความรักของชาวราศีสิงห์ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็กรุณากด Subscribe กดไลค์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ในกรณีที่แม่หมออัปเดตคลิปจะได้มีการแจ้งเตือนนั่นเองนะ ถ้าไม่กดกระดิ่งก็คือคลิปจะไม่เด้งขึ้นไม่แจ้งเตือนนะคะ ส่วนท่านใดที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ แม่หมอได้ให้ ไอ ดี ไลน์ ทางด้านใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะ เข้ามาเม้นต์กันได้นะคะ เข้ามาติมาชมพูดคุยในเรื่องเอ่อของเราที่เจอมานะคะ ดีหรือไม่ดีอย่างไร ปรึกษาหารือกันได้นะคะ เนาะ พูดจากันเบาๆนิดนึงนะคะ ใช้คำที่สุภาพนิดนึงนะคะ บางครั้งแม่หมออ่านแล้วก็ตกใจก็มีนะคะ เนาะ เอาล่ะคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะ สำหรับการติดตามรับชมไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ